สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดจะมามังงะเรื่องท่านอาจารย์แสนสวยป่วยเป็นโรคพิเศษในตอนที่ 37 กันเลยนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะคะ ข้าชอบท่านอาจารย์ชอบแบบคู่รักคู่บำเพ็ญพจน์นั่นแหละ ท่านอาจารย์ต้องตอบรับข้า เจ้าอุกอาจ พวกเราเป็นศิษย์อาจารย์ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ท่านอาจารย์ไม่ทำตามหัวใจอีกแล้ว หลบหลีกเลี่ยงข้าตลอด ข้าเปล่าแค่ข้าควรจะอธิบายกับหลินเซียวว่าอย่างไรดี ข้ากับเขาจะเป็นเหมือนคู่รักคู่บำเพ็ญคู่อื่นๆนั่นไม่ได้นะ ไม่รีบ ข้าให้เวลาท่านอาจารย์ค่อยๆคิดให้ดีๆ ตอนนี้ท่านอาจารย์ทำใจให้สบายตามข้ามาขึ้นเกี้ยวเถอะ เจ้าสาวเตรียมตัวเสร็จหรือยัง ตระกูลซุนส่งเกี้ยวมาจนจะรอไม่ไหวแล้ว คนของตระกูลซุน ได้ฤกษ์งามยามดีแล้ว รับเจ้าสาวขึ้นเกี้ยวเถอะ หลินเซียว แม่นางเข้าไปเถอะ อืม แบกเกี้ยว เมืองฉงหมิง นกตัวนี้แกะสลักได้น่าเกลียดจัง จิ๊บจิ๊บจิ๊บท่านอาจารย์ หลินเซียว ท่านอาจารย์เกี้ยวเข้ามาในเมืองฉงหมิงแล้ว เส้นทางปลอดโปร่ง เส้นทางมีคนติดตามมาหรือไม่ ไม่มีแม้สักคน ผู้คุ้มกันประตูปิดประตูแล้ว อีกเดี๋ยวข้าจะอยู่ที่ตระกูลซุน เจ้ากับเฉินเสินชิวถิงถึงเมืองแล้วก็รีบตามมา เมื่อคืนข้ารู้สึกว่าได้รับไอมารอันแรงกล้ามาจากเมืองฉงหมิง เมืองนี้มีทิวทัศน์ประหลาด อาจจะมีคนใช้ค่ายกลสร้างภาพลวงตาขึ้น ต้องหาตาค่ายกลให้พบจึงจะแก้ไขได้ ท่านอาจารย์ระวัง อืม เจ้าเองก็ระวังด้วย เป็นไรไป ภาพลวง ข้าคิดไว้ว่ามีคนพูดบางอย่างจะคนมีบางอย่างจะพูดต่อหน้าท่านอาจารย์ พูดอะไร เมื่อครู่เรื่องที่พูดที่บ้านจางนั่น ท่านอาจารย์มีเวลาพิจารณาเพียง3 วันเพื่อรับรักข้า ข้าต้องตอบรับเจ้าใน3 วันหรือ ข้ากำลังครุ่นคิดตอนที่แบกเกี้ยวน่ะ ข้าอยากกอดท่านอาจารย์อย่างเปิดเผยจูบท่านจนรอไม่ไหวแล้ว เอานะคะก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะคะ ส่วนเพจผู้แปลก็ที่เห็นอยู่หน้าจอเลยเนาะ แล้วก็แอดอ่านจะอ่านผิดเยอะหน่อยนะคะ ก็ขออภัยจริงๆนะคะ หรือว่าอ่านจะอ่านขัดข้องหน่อยก็ขออภัยจริงๆนะคะ วันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามแอดด้วยนะคะ